สวัสดีค่ะ ตอนนี้หญิงยืนอยู่ที่หน้าแปลง เอ เก้า นะคะ บริเวณหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ แปลงนี้ยังว่างอยู่นะคะ ผ่อนเบาๆเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ พื้นที่ แปดสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ แปลง เอ เก้า นะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
ที่ดินแบ่งล็อกทำเลทอง เห็นวิวภูเขาและสายหมอก พร้อมด้วยอากาศที่เย็นสบาย อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา การเดินทางที่แสนสะดวกสบาย จากกรุงเทพเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง มีขนาดพื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่ แปดสิบสองจุดห้า ตารางวา จนถึง หนึ่ง ไร่ กรรมสิทธิ์โฉนดครุฑแดง พร้อมสาธารณูปโภคครบครัน ทำเลดีใกล้ชุมชน ปั๊มปตท คาเฟ่อเมซอน เซเว่นอีเลฟเว่น แมคโคร ตลาดนัดชุมชน ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ตลาดน้ำกวางโจว บ่อน้ำพุร้อน ไหว้พระหลวงพ่อโต พระแม่กวนอิม ทะเลหัวหินชะอำ หรือไปเดินออกกำลังกายที่เขื่อนแม่ประจันเขากระทิง ยามเจ็บป่วยไม่สบาย มีโรงพยาบาลหนองหญ้าปล้อง เพียง สอง กิโลเมตร ท่านใดสนใจ วางเงินจองเพียง ห้าพัน บาท ไม่ต้องวางเงินดาวน์ เริ่มผ่อนเดือนถัดไปได้เลย พี พี Happy Land พื้นที่แห่งความสุข เพื่อคุณและคนที่คุณรัก